เป็นหมื่นกว่าแล้วพี่มันฟ้ามันองใหญ่อะพี่
ผมปลดหนี้ เจ็ดสิบล้านด้วยเหรียญเนี้ย
ได้เน็ตเท่าไหร่ครับตอนนี้
เน้นเลยเน้นเลย
เน็ตอะไรอาจารย์
ใครนะอีกที
จานนี้ได้ยี่สิบสอง
เคย
อ่าพ่อท่านคลายวัดสวนขันนะครับ
พระยังไม่
เหรียญนี้สวยมาก
สองขอบสองขอบ
ขอคำเดียวหมื่นเก้านะกลับกรุงเทพแล้ว แวะชมพระเครื่องหน่อยนะครับ นครนะครับ มาดูกันพระจตุคามมาดูบรรยากาศซื้อขายกันนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สีเอาธรรมดา ตัวทองคำตัว
หน้าตรงคำ
เหรียญเหรียญน่ะเป็นเนื้อเงินแล้วก็เอาเอา
พี่หนึ่ง
สิบเจ็ดห้า
ออกพิงโก
เป็นหมื่นกว่าแล้วพี่มันฟ้ามันองใหญ่อะพี่ จริงไม่ไม่มีที่ไหนตรงทำทำไม่กล้ามือนะ
ครับคุณเบล
ดูข้างหลังนี่
ไม่กล้ามือนะ
นี่นี่พอดีผมวันนี้ผมมาถ่ายรายการที่
ไม่ไม่ได้ใหญ่
ไม่เป๊นะไม่เป๊นะผมว่าถ้าเป๊ ไม่ฝามันผมมันผมตรงอะ
เออ
ผมปลดหนี้ เจ็ดสิบล้านด้วยเหรียญเนี้ย ภายในครึ่งปีอ่ะเนี่ยเหรียญเนี้ย
ไม่ไม่งั้นนะกำลังเดียวกันผมเป็นวันเดียวเนี่ย
ไม่ได้ลดนะ
ให้ไปก่อน ไม่แพงพี่ ป้าป้าเว้น เว้นเท่าไหร่อ่ะ
ได้เน็ตเท่าไหร่ครับตอนนี้
เน้นเลยเน้นเลย
เน็ตอะไรอาจารย์
ใครนะอีกที
จานนี้ได้ยี่สิบสอง
เคยฟังเป็นไง
ยี่สิบสองเลยเหรอ
คืนนี้ฟัง
หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าหลังตลับนะ
ฮะ
มันตลับมันมากนะ
อ่ะ
นะ
ได้
มันเป็นพระฝาไหนะ
อ่ะฮะ
แล้วพระพระกลุ่มันมันอยู่ในไหใช่ไหมอันนี้มันฝาไหเลย
ใช่ นี่เท่าไหร่พี่
อันนี้ พระหมื่นห้าทองหมื่นหนึ่งสองหมื่นห้า
โอ้โหนี่ลุงนี่นะ
นะหลังผิวนะว่านะทะลุดวงด้วย นะ แต่ผมไปเปียกทองมานะ อันนี้เป็นทองคำทองคำหลังไม่มีผง
อย่างนี้เท่าไหร่พี่อย่างนี้
อันนี้หกหมื่น แบบไหนตัวมาก
ผมก็เล่นเล่นหมดเลยครับแต่ว่าพวกพระกุผมก็เล่นเหมือนกัน โอ้นี่ไงพวก พระยอดธง
ไม่ใช่เป็นทองคำเสียบทองคำมาตัด มอบให้
ก็ที่ร้านของพี่นี่ก็มีพระนะครับ
ในหลวงรอเก้าในหลวงรอเก้าบอกว่า
ทางภาคใต้นะครับหลากหลายนะครับมีทั้งอาจารย์เจกทั้ง
เพราะพระองค์นี้มี
หลวงปู่ทวดแล้วก็มีพระเก่าๆพวกพระกุนะครับพระยอดธงต่างๆ
แล้วเก่ามาก
ก็เดี๋ยวลองชมกันดูคุยกับพี่เขาสนุกดีครับ พระหลากหลายมาก
กูแทงทุนนะพี่
เอาใช้นะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องทองนะ
ต่อต่อราคาหลักล้านยังไม่ขายนะครับพี่องค์นี้นะครับอ่าพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ
พระผิวไม่สวย
เหรียญนี้สวยมาก
สองขอบสองขอบ
หมื่นสาม
ได้
นะ อ่ะ
ให้ได้ซื้อขายกัน
ครับผม
ให้ได้รู้จักกัน
โอนครับ ครับผม
แน่นอน
วันนี้เราก็ได้นะครับเม็ดตัวเขียวอาจารย์เจกเขาอ้อนะครับกลับบ้านนะครับ
ไม่รู้ว่าศูนย์พระทั้งนครผมว่านะพูดตรงนี้ไม่ได้
นี่ ได้ครับพี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวได้มาเยี่ยมกันครับ
โอเคเดินทางโชคดี
ครับสวัสดีครับ
ได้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 เองๆนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องนั่นดีนะ
โอเคครับก็เมื่อวานเราไปดูพระนะครับที่ร้านนะครับที่ศรีนวลนะครับก็อารมณ์ไม่จบเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับไป พี่สวัสดีครับมาดูอีกรอบ ก็เมื่อวานนะครับเรามาเราได้นะครับ นะครับเม็ดถั่วอาจารย์เจกนะครับ เขาอ้อนะครับสวยน่ารักมากนะครับหัวนโมแบบโบราณนะพี่
นี่
นะ
คือจริงๆแล้วหัวนโมโบราณนะนะ
ครับผม
มันเป็นของเครื่องรางเขาเขา เขาใช้เมื่อก่อนที่เมืองนครเป็นโรคไข้หานะ
ฮะ ครับผม
และของพราหมณ์นะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นวิธีดูของพราหมณ์
ฮะ
หนึ่งข้างหน้ามันต้องเป็นสีวลึง
สิวลิง
ข้างหลังเป็นโยนี
อืม
นึกออกไหม
มีให้ชมไหมครับ นี่ไม่ละสามพันห้า
เม็ดละสามพันห้าผมผมผมมีเยอะนะ ผมจะเอาไปทำสร้อยวิธีทำเขาทำแบบหล่อพรวนน้ำ
ฮะ
สมมตินี้เป็นกรวยนะ
ฮะ
ทำเป็นกรวยโลหะแบบนี้กรวยโลหะแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเป็นกรวยโลหะแบบนี้เสร็จก็เอาโลหะหยอดในนี้
ฮะ
แล้วก็สมมุติว่าเป็นถังน้ำมันนะ
ฮะ
แล้วก็นั่งกวนนะต้องมีคนกวนถังน้ำแล้วมันจะหยอดลงไปในน้ำแล้วแข็งตัวเองนะมันโดนน้ำใช่ไหมเขาเรียกหล่อพรวนน้ำหล่อโบราณ
ฮะ แล้วข้อแข็งตัว ฮะ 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 ฮะ
แล้วก็มีมันมีพิมพ์หน้าอยู่พอพิมพ์หน้าเสร็จใช่ไหม เอาตั้งไว้
ฮะ
กดเป็นพิมพ์
ฮะ
แล้วตีมะอะอุมะอะอุเพราะข้างในเพราะฉะนั้นข้างหลังคุณต้องดูเป็นรอยค้อนตี
ฮะ อืม
เห็นไหม เนี่ยยุคแรกต้องแบบนี้ไอ้ที่เป็นดอกจันเป็น
อันนี้ประมาณกี่กี่ปีครับพี่อย่างนี้
เจ็ดแปดร้อยปีเกือบพันปีนะ
เจ็ดแปดร้อยปีต้อง
เนี่ยคุณดูนะพระกล่องต่อบ้าผมทุกกล่องนี่เห็นไหมอันนี้มันไม่มีผล
ฮะ
คือท็อปสุดแล้ว
อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ
หรือว่านี่ผมคัดเป็นยี่สิบเหรียญนะเหลือเหรียญเดียว
หลวงพ่อคล้ายนะครับ
ก็ขาย
พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน อย่างนี้ได้เท่าไหร่นะพี่
หมื่นเจ็ดไหม หมื่นเจ็ดกำไรสักพันไม่ได้มั้ง
<laughs>
แต่ถ้าเป็นกระไหลทองมันเกือบสองหมื่นนะอันนึง
สิบห้าเลยพี่
เอาไปสองหมื่น
ขอคำเดียวหมื่นเก้านะกลับกรุงเทพแล้ว เขาเร่งกัน
ได้ได้ได้เอาไป
เนาะโอเคครับไป โอนตัง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ส่งเลขบัญชีให้ก็ได้
โอเคโอเคนะครับก็วันนี้ก็ได้เช่าพระที่ศรีนวลเพิ่มนะครับเป็นพระศิวลีพ่อท่านคล้ายนะครับ กับหัวนโมโบราณนะครับอันนี้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีนะฮะ ได้ความรู้จากพี่ศรีนวลด้วยนะครับ ก็ใครมานครนะหน้าวัดมหาธาตุนะครับมาร้านนะครับพี่ศรีนวลได้นะครับพระดีๆของนครของทางใต้เยอะมากนะครับหลากหลายมากนะครับก็ราคาไม่แพงครับ
เฮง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 
ครับผมครับผมเองครับพี่ เดี๋ยวมาครั้งหน้ามาอุดหนุนพี่ใหม่ทำบุญพี่ใหม่ครับผมมีอีกหลายชิ้นที่น่าสนใจมากครับครับผม
ได้ได้ โอเคครับผม ได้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 
โอเคนะครับจาก อี พี แล้วที่เราไปไหว้พระทำบุญที่นครศรีธรรมราชนะครับก็วันนี้เราก็แวะมาเช่าพระนะครับที่ร้านพี่ศรีนวลนะครับหน้าวัดมหาธาตุนะครับคลิปนี้ก็นะครับประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวยังไงมีไปเช่าพระนอกสถานที่หรือมีไปทำบุญที่ไหนเดี๋ยวเรานะครับลงคลิปให้เพิ่มเติมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ